สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า ทาโรต์นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอกาสความรักครั้งใหม่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อน เป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สนะครับ หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมาและความรู้สึกที่ออกมาจากหน้าไพ่นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Temperance ความผูกพัน ความผูกมัด การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟ มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เป็นการที่เราเริ่มต้นให้กับตัวของเราเอง หรือมีพลังงานให้ความผูกพัน ความผูกมัด ที่ยังตัดเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกไม่ได้ มันเหมือนยังมีความผูกพันและความผูกมัดหรือการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานหรือการย้ายถิ่นฐานในช่วงนี้ของคุณมีพลังงานไพ่เดท การจบการเลิกรา การหย่าร้างเป็นไพ่ของพ่อแม่ไม่ไม่เป็นไพ่แห่งการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ทุกเส้นทางเดิน ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่าย ความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เศร้า ความรู้สึกที่เสียใจ มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในความรู้สึกของคุณ ที่ยังเจ็บปวดในความรู้สึกอยู่ มีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผน การวางเป้าหมาย การดูถึงสถานการณ์ คุณเป็นคนที่วางแบบแผน และคุณเป็นคนที่ดูถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่วันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณ คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้ว มีไพ่ของ The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นความเป็นอิสระ การโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวของเราเอง หรือมีไพ่แห่งการที่มีคนที่คบไปเรื่อย หรือคนที่รักไปเรื่อย หรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะ หรือคนที่ไม่ได้แคร์ใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในจัดเมนผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำ ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้า มาพัดภาคมาสุขมาสมหวัง สุดท้ายก็ต้องพากกันอยู่ดีความรักความผูกพันคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันคู่อธิษฐานที่ นำพาให้เราได้มาพบเจอกันคุณกำลังได้พบเจอกับคนที่มาจากอดีตชาติของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้าสามไม้เท้าคือการที่การขยับขยายในสิ่งที่เรามองการไกลในวันข้างหน้าของเราการกำหนดในห้วงวันเวลาที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในวันเวลาที่เป็นของเราเองคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นพลังงานการที่ได้เริ่มต้นโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆหรือการที่เข้ามีคนที่เข้ามาเริ่มต้นในความรู้สึกของคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานฟรีแลนซ์งานบันเทิงได้งานอิสระได้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นคนที่ขี้เล่นนะอาจจะเป็นพลังงานไพ่ในควีนนะครับราชินีถือถ้วย เป็นถ้วยแห่งความรู้สึกหรือหัวใจของเราอยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่อธิษฐานขอพรในเรื่องความรักในช่วงนี้ขอให้พบเจอกับคนที่เข้ามาคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนคนที่เหมือนเป็นความเชื่อใจความไว้ใจการดูแลความไว้ใจซึ่งกันและกันหรือการที่มีคนที่ทำงานเกี่ยวด้านอาหารการกินได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ถูกครับความรักความห่วงใยเหมือนการที่ได้พบเจอกันแล้วเหมือนรักแรกพบเหมือนต้องชะตาเหมือนต้องชะตาในความรู้สึกที่เราต่างฝ่ายต่างรู้ใจต่างฝ่ายต่างมองใจและเข้าไปในความรู้สึกหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความฝันความหวังมีพลังงานไพ่การที่คุณอาจจะเป็นการที่ต่างฝ่ายต่างฝันถึงการนำพา สิ่งต่างๆในความฝันกำลังที่จะเป็นจริงคุณกำลังได้พบเจอกับคนที่อยู่ในฝันคนที่เหมือนเราเคยฝันร่วมกันไว้ในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเทการกระทำเป็นพลังงานไพ่ความคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำให้ถึงเป้าหมายให้ถึงความสำเร็จในตัวตนของคุณหรือในช่วงนี้อาจจะมีงานเยอะงานมากความรับผิดชอบเยอะความรับผิดชอบมากในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะมีพลังงานไพ่คุณทำด้วยหัวใจด้วยความผูกพันการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หลังจากคุณได้ตัดสินใจเลือกในเส้นทางเดินไปแล้ววันเวลาจะดำเนินต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างมีคำตอบอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วการหาคำตอบให้กับตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่เทพเจ้าแห่งการแก้แค้นความรู้สึกที่มันยังมีความรู้สึกที่ยังโกรธยังเหมือนยังตัดใจจากใครคนนั้นไม่ได้สำหรับบางท่านอาจมีการที่ยังตัดใครจากความรู้สึกไม่ได้การที่ปล่อยอารมณ์และความรู้สึกที่โกรธออกไปความรู้สึกที่เจ็บปวดออกไปการเปิดโอกาสและการให้อภัยกับคนที่เคยทำผิดกับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ โอทาร่านะครับเป็นพลังงานไพ่มรดกทรัพย์สินและความเจริญรุ่งเรืองประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์ในตัวของคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกและทรัพย์สินในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟหรือมีพลังงานไพ่การที่ได้รับที่ดินบ้านรถได้นะมีพลังงานไพ่ในเซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้างมีพลังงานไพ่ Two of Cups และมีไพ่ของ Judgment เนี่ยคือคู่กันที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมาคู่คนที่มีวิบากกรรมหรือผลกรรมการกระทำร่วมกันมาเป็นไพ่แห่งการที่การพบเจอกันแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมีสิ่งที่กำหนดในโชคชะตานำพาให้เราได้กลับมาพบเจอกันคู่คนอดีตของคุณกำลังกลับมาหรือคนเก่าคนเดิมหรือคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจกำลังได้รับบทเรียนและการกระทำมีพลังงานให้ความผูกพันความผูกมัดที่คุณกับเขายังมีความผูกพันและความผูกมัดหรือมีคนที่หลงไปในห้วงวันเวลาและการกระทำของเขาในวันที่เขารู้สึกตัวแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ภาครักแห่งความรู้สึกเจ็บปวดในความรู้สึกที่กลับมาเห็นในหัวใจของเขาในหัวใจของเขาคนนั้นมีแต่คุณในตอนนี้ในความรู้สึกที่ดูแลในความรู้สึกที่ห่วงใยสำหรับบางท่านมีการที่ได้เริ่มต้นใหม่โอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟสำหรับบางท่านมีการที่ยังรอคอยเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกหรือคนเก่าของคุณหรือคนที่เคยคบคนที่เคยคุยคนที่เคยดิวรอการกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอมีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับอาขอดูพลังงานไพ่ ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจในสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพูดคุยกับเขาทุกอย่างแล้วแต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องเจ็บปวดกับพลังงานเดิมๆกับสิ่งเก่าๆกับสิ่งเดิมๆหรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Eight of Cups การเริ่มต้นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของเราเองการรักตัวเองก่อนก่อนที่จะรักคนที่เขา เข้ามาการที่เรารักตัวเองแล้วเราจะไม่เสียใจในเรื่องความรักกับคนที่ไม่ได้สนใจกับคนที่ไม่แคร์หรือคนที่ปกปิดหรือคนที่ซ่อนเร้นหรือการที่เราจะมอบใจให้ใครใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่าใครคนนั้นต้องแคร์กับความรู้สึกของเรามีพลังงานไพ่ เก้าดาบนะครับเป็นไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากหรือสำหรับบางท่านอันยังเอาเขาออกจากความคิดยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ทำไมยังถึงยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่มอบใจให้เขาเกินร้อยเต็มร้อยความผูกพันความผูกมัดความพันธนาการในความรู้สึกที่ยังเป็นห่วงเขาอยู่คนนั้นมีพลังงานไพ่เดอะซาโดซานเป็นไพ่ของกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงการหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวหรือมีเป็นไพ่ของมารที่มารองใจเขาในตอนที่เขาหลงไปเขากำลังกลับเข้ามาคิดและตกตะกอนแห่งความคิดอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กินไม่ได้นอนไม่หลับคนอดีตของคุณกำลังทุกข์ทรมานใจอยู่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกมีไพ่ของการสับสนการลังเลมีคนที่สับสนมีคนที่คิดเยอะมีคนที่คิดมากใจลังเลคนโลเลในความรู้สึกในตอนนี้เขาอาจจะไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากมีไพ่ของการแอบสืบการแอบส่องการแอบมอง มีคนที่กำลังมองคุณอยู่เขารู้ทุกเรื่องราวที่คุณกระทำในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจของคุณอยู่ว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมให้ความรู้สึกกับเขาอยู่หรือเปล่านะมีไพ่แห่งการที่มีคนที่กำลังกลับมาคลั่งรักคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนเพราะเขาเห็นในความจริงแล้วว่าใครเป็นรักแท้สำหรับเขานะครับแบบหลังไพ่สี่ไม้เท้ามีไพ่ของเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทการบ่มเพาะมีคนที่กำลังรอคอยคุณอยู่หรือเป็นฝ่ายเขาที่รอคอยเวลารอคอยจังหวะวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาคนนั้นที่กลับมาชดเชยวันเวลาที่ขาดหายไปมีพลังงานไพ่ควีนอวานราชินีไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคุณเป็นคนที่คาดการณ์อะไรแล้วคุณเป็นคนที่คาดการณ์ได้อย่างแม่นยำในตัวคุณเองคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมคุณเลยเรียนรู้การกระทำของเขาหมดแล้วในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่ชัดเจนความไม่จริงใจของเขาแต่เป็นฝ่ายเราที่พร้อมที่จะให้อภัยกับคนที่รักแต่การให้อภัยใครแล้วใครคนนั้นต้องทำให้เราไว้ใจทำให้เราเชื่อมั่นทำให้เราเชื่อใจนะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งของคุณหรือการกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนคอย support กับคนที่คุณรักกับคนที่คุณแคร์ความเป็นผู้นำสูงสภาวะความวุฒิภาวะของคุณเป็นไพ่ของคนที่มีความ ที่มีเหตุมีผลในตัวคุณเองนะ ในตอนนี้มันมีพลังงานไพ่ The Emperor นี่คือคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์ใคร เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่รักกับคนที่แคร์ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสิบดาวความเจ็บ มีคนที่อยากวนกลับมา balance กันอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นพลังงานไพ่ Infinity ความรู้สึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตอนนี้เขาอาจจะเป็นพลังงานการที่เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องคุณ แต่ตอนนี้เขาหยุดความคิดที่มีคุณไม่ได้นะครับมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้านะ มีพลังงานไพ่ในเก้าถ้วย คุณคือถ้วยแห่งความเติมเต็ม คุณคือถ้วยแห่งความรู้สึก คุณคือหัวใจที่เขาขาดหายไป มีคนที่กำลัง รู้สึกถึงความน้อยใจหรือความน้อยเหลือเกินที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขากำลังปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขาว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ และเขาอยากเปิดเผยแห่งความรู้สึกว่าเขารักคุณแค่ไหนนะครับ ไปพลังงานไพ่ในสองเหรียญมีไพ่ของ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เหมือนยังมีเรื่องราวค้างคาใจของเขาที่เขายังไม่ได้ทำให้คุณ มันเหมือนยังมีเรื่องราวที่ยังเป็นอยู่ในความรู้สึกที่เขา เป็นคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาผิดคำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณ เขาคิดถึงในวันที่เขาเคยสัญญาคุณ เขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำผิดในการกระทำของเขาไปนะครับ เป็นไพ่ของจัดเมนที่เข้ามาเนี่ย คือใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นเป็นไพ่แห่งการที่บทเรียนที่เจ็บปวดเขากำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดของเขานะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ ว่าโอกาสความรักครั้งใหม่ จะมีใครที่เข้ามาในความรักนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่ดูแล คนที่พร้อมที่จะห่วงใยในตอนนี้มีพลังงานไพ่การดูแลของคุณ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลด้วยความรู้สึกที่รัก ความรู้สึกที่แคร์ ความรู้สึกที่ไว้ใจ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วมันเหมือนกับการที่เราสร้างความอบอุ่นให้กับเขาคนนั้น มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังดาวอาทิตย์ หรือคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคม หรือมีพลังงานไพ่การที่เขาอยากเห็นรอยยิ้มของคุณ เขาอยาก มีความอบอุ่นที่ได้อยู่กับคุณ หรือสำหรับท่านชายจะได้เจอ The Empress คนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคนที่เข้าเข้ามาค้ำจุน คอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันสำหรับท่านท่านหญิงนะครับ จะได้เจอพลังงานไพ่คนที่มีความโดดเด่นทำให้คุณมีความอบอุ่นทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณเหมือน ได้มาพบเจอกันแล้ว คนคนนี้คือคนที่จะเป็นคู่กันและกันนะครับ แบบพลังงานไพ่ The Moon นะ The Moon คือความคิดถึงคือความโหยหา ในวันที่ได้พบในวันที่ได้เจอแล้ว เขาจะเป็นฝ่ายที่โหยหาคุณคิดถึงคุณในยามค่ำคืนที่เขาอยู่ตามลำพังนะครับ เป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดี สิ่งใหม่โชคแบบฟุกๆได้นะ หรือการที่ได้โอกาส โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่ไม่มี ที่มีไว้ให้คนเห็นค่า โอกาสที่จะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่จริงใจที่ชัดเจน เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้รู้ว่าคุณนะอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยผิดหวังหรือเคยเศร้าเคยเสียใจ เคยผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมา หรือเป็นฝ่ายเราที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลา คำพูดคนเปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนนำทางให้เราได้มาพบเจอกัน คู่คนที่คุ้นเคย คู่คนที่เคยอธิษฐาน ขอพรร่วมกันมาดูการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักแค่การเริ่มต้นที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การเกื้อกูล การเกื้อหนุน ความห่วงใย การดูแลกับคนที่รักกับคนที่แคร์ พร้อมที่จะ อยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจในวันที่ไม่สบาย ในวันที่มีอุปสรรคปัญหาคนคนนี้จะอยู่เคียงข้างกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่ สี่ดาบนะ สี่ดาบคือความนิ่ง หรือมีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบ ในตอนนี้มีคนที่กำลังนิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งซึ่งกันและกัน หรือคนที่เคยเงียบไป คนที่เคยนิ่งไป อยากวนย้อน อยากกลับมาขอคืนดีกับคุณ King of Cup มีพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความพันธนาการความหลอกลวงความรุ่มหลง หรือเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่มันผูกมัด ความรู้สึกที่มันอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณในตอนเนี้ย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ในวันที่เขาหลงทาง ในวันที่เขาหลงผิดไป ในวันที่เขาเดินจากคุณไป ตอนนี้เขากำลังกลับเข้ามาหวงคุณหนักมาก หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบหึง เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบหวง หรือมีคนที่เข้ามาเป็นคนใหม่ของคุณ กำลังแอบหึงคุณอยู่ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณดูเป็นคนที่น่าค้นหา คุณดูเป็นคนที่มีความอยู่ด้วยแล้วเหมือนมีความ เป็นผู้นำในตัวของคุณ แต่ในตอนนี้มีเป็นฝ่ายเขาที่อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีแพ่งความทุ่มเท คนที่รักกัน คนที่แคร์กัน เขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคนที่เขารัก เขาจะอ่านความคิดของคนที่เขารัก ของคนที่เขาแคร์ ของคน รอบๆตัวของเขา ในคนที่แคร์กับทุกๆเรื่องแคร์กับทุกๆอย่าง คนที่รักกัน คนที่แคร์กัน คนที่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวและความห่วงใย หรือมีพลังงานไพ่สำหรับบางท่าน อาจเป็นการที่เรายัง move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์ วันเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราไม่อยากเสียใจอีก เราไม่อยากเจ็บอีก ในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมา การที่เช็คสถานะของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่การที่มีเดวิลเนี่ย คนที่เข้ามาตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาหลงคุณนะ ในตอนนี้มันเหมือนความลุ่มหลง ขาดคุณไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่ไม้เท้านะ มีพลังงานไพ่ใน The Temperance ความผูกพัน ความผูกมัด สายใยแห่งความรักใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดนำพาให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบเจอกัน มันเหมือนโชคชะตา และวันเวลาดึงดูดคุณกับเขาให้เข้ามาพบเจอนะ มันมีพลังงานไพ่การดูแล ซึ่งกันและกัน คู่คู่บุญ คู่อุปถัมภ์ คู่คนที่คุ้นเคย คู่คนที่ร่วมสร้าง และคู่คนที่ร่วมทำกันมานะครับ อ่าขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำ มีไพ่ของการที่วันที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังผ่านพ้นไปอุปสรรคปัญหาในสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจกับเรา ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป เราบังคับใจใครไม่ได้ ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ในวันที่สุดจะรั้ง ในวันที่สุดจะยื้อ เราก็ต้องปล่อยมือไป คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง เจ็ดถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ทางเลือกโอกาสต่างๆ คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตา และเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเอง สามดาบเป็นพลังงานไพ่ความผิดหวังความเสียใจ หรือมีคนที่กำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ หรือการที่พบเจอคนที่เคยเสียใจ คนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกัน หรือเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เข้าใจซึ่งกันและกัน หรือมีคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังกำลังเจ็บปวดในตอนนี้ กำลังกลัวที่จะเสียและกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสเตนความเข้มแข็งคุณไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมา เพราะกับอดีตที่ผ่านมาเราได้ทำในสิ่งที่เราเต็มที่แล้วกับความรู้สึกของเรานะ มีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันพฤหัสได้ มีพลังงานไพ่โชคชะตาและวันเวลา การที่เราจะกำหนดในโชคชะตาและวันเวลา ในสิ่งที่เราจะได้ไปพบในสิ่งที่เราจะได้ไปเจอ มีสิ่งที่ รอเราอยู่ข้างหน้าเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ กับสิ่งใหม่ๆ กับโอกาสใหม่ๆของเรานะครับ Queen of Swords นี่คือโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า มีพลังงานให้ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เจ็บปวดกันในชีวิตของเรานะครับพลังงานไพ่เก้าเหรียญเก้าเหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อมีเสน่ห์ในแบบของคุณคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริง อันไหนคู่ควรกับเรา อันไหนไม่คู่ควรกับเรา สิ่งที่จะชัดเจนกับความรู้สึกของเราในตอนนี้ความมีเสน่ห์ของคุณมีคนที่ อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีคนที่อยากเข้ามามีเรื่องราวเดียวกับคุณมีในเส้นทางเดินในทุกก้าวเดินใน story เดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คุณเป็นคนที่มีของเก่ามาเป็นครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือของคุณกำลังดลจิตดลใจให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบเจอคู่อธิษฐานคู่สัญญา คู่คนที่ร่วมกระทำกันมานะครับ เป็นพลังงานไพ่กัลยาณมิตรการเป็นผู้ให้ หรือเป็นพลังงานไพ่คนที่อายุที่มากกว่าคุณ หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคนที่เป็นคนที่จาก ต่างถิ่นแดนไกลต่างกันโดยระยะทางนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามา support และเกื้อกูลในเรื่องการเงินหรือต่างฝ่ายต่าง support ช่วยเหลือการทำไปร่วมกันในการสร้างไปด้วยกันนะ โชคชะตาและวันเวลาในวันที่เราได้มาพบเจอกันแล้ว เราได้มาเรียนรู้ เราได้มาเริ่มต้น เราได้มาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ